สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโสนีเสียงขวัญแก้ว รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสมัยสุวรรณ วันนี้จะมาดำเนินการการจ่ายเงินตามโครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา ในช่วงสถานการณ์โควิดให้กับนักเรียน ในโรงเรียนวัดสมัยสุวรรณนะคะ ในอัตรา 2,000 บาทต่อนักเรียน 1 คนสำหรับในส่วนของโรงเรียนวัดสมัยสุวรรณก็ได้มีการดำเนินการการจ่ายเงินให้กับนักเรียนดังนี้นะคะ เมื่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 3 ได้โอนเงินเข้าบัญชีเงินอุดหนุนของโรงเรียน โรงเรียนก็ได้ทำการตรวจสอบยอดเงินในบัญชีเงินฝากของธนาคาร แล้วหลังจากนั้นก็ได้ออกใบเสร็จรับเงินตามจำนวนที่ได้รับ ส่งไปให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา แล้วหลังจากนั้นก็ได้มีการบันทึกการรับเงินลงในทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณ รายการเงินในโครงการให้ความช่วยเหลือ เพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โรงเรียนก็ได้ทำการตรวจสอบยอดเงินในบัญชีเงินฝากของธนาคารนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ได้ออกใบเสร็จรับเงินตามจำนวนที่ได้รับ ส่งไปให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 3 จากนั้นก็ได้มีการบันทึกการรับเงิน ลงในทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณ รายการเงินในโครงการให้ความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 แล้วหลังจากนั้นก็ให้เจ้าหน้าที่การเงินทำบันทึกเสนอผู้อำนวยการโรงเรียน เพื่อขอเบิกเงินมาใช้ให้กับนักเรียนตามจำนวนที่ได้รับจัดสรร หลังจากที่ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนได้อนุมัติเงิน เจ้าหน้าที่ก็ไปถอนเงินออกจากธนาคาร แล้วก็ได้ดำเนินการจ่ายเงินให้กับนักเรียน ซึ่งทางโรงเรียนของเราก็ได้จ่ายเงินสดให้กับผู้ปกครองของนักเรียนนะคะ ซึ่งนักเรียนโรงเรียนวัดสมัยสุวรรณมีจำนวน 1,025 คน และงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรก็เป็นเงิน 2,50,000 บาท ซึ่งหลังจากนี้เราจะพาไปเยี่ยมชมบรรยากาศการจ่ายเงินให้กับนักเรียนกันค่ะ
สวัสดีครับผมนายจิราคุณสังนะครับ ครูประจำชั้นห้อง4/4นะครับ ก็วันนี้ผู้ปกครองมารับ เงินเยียวยา 2,000 บาทนะครับ จากรัฐบาลก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพื่อที่จะให้เด็กได้นำไป เป็นทุนในการซื้ออุปกรณ์ในการเรียนช่วงระหว่าง เกิดโควิดนี้นะครับ เด็กบางคนก็จะได้มีทุนในการไป ซื้ออุปกรณ์ในการเรียน หรือว่าจ่ายค่าอินเทอร์เน็ต เพื่อการเรียนออนไลน์นะครับ ส่วนผมก็ ในการเรียนของผมก็สั่งงานทางไลน์นะครับ เป็นการเรียนแบบ on hand นะครับ ก็คือสั่งใบงาน เพราะว่าต้องสอนศิลปะตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 นะครับ ก็เลยต้องสั่ง on hand นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เป็นผู้ปกครองของเด็กชายสิทธิพรใจหานะคะ ห้องป .4/4 ค่ะ วันนี้ก็มารับเงินเยียวยา 2,000 บาท เพื่อเอาไปใช้ในการเรียนการสอนเพื่อซื้ออุปกรณ์การเรียน เช่นหนังสือ ดินสอไม้บรรทัดอะไรแบบนี้ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่รัฐบาลช่วยในการสนับสนุนเรื่องการเรียนค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูก็เป็นคุณครู ประจำชั้นของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่5/2นะคะ คุณครูอรอนงค์สังสินชัยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการจัดสรรเงินช่วยเหลือ นะคะ โครงการเยียวยานักเรียนในช่วงของสถานการณ์โควิด ของโรงเรียนวัดสมัยสุวรรณนะคะ คุณครูในฐานะเป็นคุณครูประจำชั้นก็รู้สึกดีใจมากที่รัฐบาลให้เงินช่วยเหลือในส่วนนี้นะคะ เพราะว่าด้วยสถานการณ์ปัจจุบันก็รู้อยู่เดียวว่านักเรียนจะต้องนำเงินส่วนนี้ไปใช้จ่ายในเรื่องของการเรียนออนไลน์ส่งเสริมในด้านต่างๆนะคะ ซึ่ง มองแล้วว่า ประโยชน์ที่จะได้รับในส่วนของเงินตรงนี้น่าจะมีมาก นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณครูอยากจะฝากไปยังผู้ปกครองทุกท่าน ก็คือในส่วนของการนำเงินตรงนี้ค่ะ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด กับนักเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายหลักก็คือพัฒนานักเรียน พัฒนา คุณภาพนะคะ ให้มากที่สุด เพื่อสนองนโยบายตามที่รัฐบาลได้ตระหนักไว้ตรงนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทางรัฐบาลนะคะที่มอบเงิน2,000ให้กับเด็กนักเรียนค่ะ ยังไงผู้ปกครองจะเอาเงินส่วนนี้ไปใช้ในการซื้ออินเทอร์เน็ตให้เด็กได้เรียน ไอออนไลน์ค่ะแล้วก็จะพาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนให้เด็กในสิ่งที่ขาดอยู่ค่ะต้องขอขอบคุณทางรัฐบาลมากเลยค่ะที่มอบให้ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ดีใจค่ะ ที่ได้เงินค่ะ จะเอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนและเอาไปใช้ ในชีวิตประจำวันค่ะ
ดิฉันในฐานะคุณครูประจำชั้นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6/4นะคะ ก็มีความดีใจที่รัฐบาลได้มีส่วนร่วมในการ ช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งมีนักเรียน บางส่วนในชั้นเรียนที่ ยังขาดแคลนอินเทอร์เน็ต ในการจัดการเรียนการสอนอยู่ ก็ประมาณ 13 คนจากการรายงานเยี่ยมบ้านนักเรียนออนไลน์นะคะ ซึ่งเงินในส่วนตรงนี้ ก็สามารถที่จะนำไปช่วยนักเรียนในส่วนนี้ได้ นะคะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหรือโครงการที่ดีและก็เหมาะกับนักเรียนค่ะ
โรงเรียนวัดสมัยสุวรรณได้มอบเงินตามโครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้กับนักเรียนคนละ 2,000 บาท เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคณะผู้บริหาร คุณครู บุคลากร และเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆฝ่ายมา ณ โอกาสนี้ด้วย ขอบคุณค่ะ